เมื่อเร็วๆนี้พระอาจารย์จากวัดพระธรรมกายเท็กซัส ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้เมตตาไปเป็นเนื้อนาบุญ เพื่อจัดปฏิบัติธรรมบ้านกัลยาณมิตร ที่บ้านของกัลยาณมิตรเวียงสวรรค์พูลสวัสดิ์ ผู้นำบุญมีหัวใจงดงาม ที่ได้ชักชวนชาวอเมริกันให้มาปฏิบัติธรรมที่วัดเป็นจำนวนมาก โดยกิจกรรมจัดขึ้นอย่างอบอุ่น เรียบง่าย และเปี่ยมด้วยพลังแห่งศรัทธา มีสมาชิกบ้านกัลยาณมิตรมาร่วมกิจกรรมทั้งหมด 13 ท่าน โดยทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเย็น ถวายกองบุญบำรุงวัด ทั้งยังได้ปฏิบัติธรรมร่วมกัน 30 นาที และอธิษฐานจิต ก่อนที่จะได้รับฟังธรรมะจากพระอาจารย์ฐิติพล ญาณคุตโต ซึ่งท่านได้เมตตาเล่าเรื่องอดีตชาติของพระอานนท์และพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผ่านนิทานธรรมที่เปี่ยมไปด้วยปัญญา ซึ่งเรื่องเล่านี้ทำให้ผู้ร่วมกิจกรรมทั้ง 13 ท่าน ต่างซาบซึ้งในธรรมะ ทั้งยังได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมอย่างสงบ เย็นใจ และมีความสุขกันทั่วหน้าค่ะ